ครึ่งทางปะ6
โอเคขยาย อีกทีหนึ่งเข้า ถึงไหม energy คราวนี้ส่งข้ามห้องไปเลยไปที่ผนังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเสียงดังขึ้นนะแค่รู้สึกว่าไปแล้วกัน
E I O U กันต่อเลยครับ
ก็คือทุกคนพยายามจุดมุ่งหมายคือไปแตะเขา ก็คือว่าพยายามที่จะต้องขยับให้น้อยและมองไม่เห็นเพราะที่ว่าถ้าเขาหันมาปุ๊บเนี่ยแล้วเขาเห็นใครขยับเนี่ยคนนั้นก็คือต้องไปเริ่มใหม่ ทุกคนก็คือต้องแบบต้องนิ่งเมื่อเขาจะหันมา
คือเขาต้องพูด
เขาไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเขาจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเลยเขาจะหันเมื่อไหร่ ก็คือเราต้องเหมือนกับว่าต้องตั้งสติตลอดเวลา
แล้วแต่เขาจะหันตอนไหน
ใช่พอเขาหันปุ๊บเราต้องนิ่งที่สุดเพราะว่าถ้าเขาจับได้ว่าเราขยับเนี่ย
คือเราต้องเข้าไปให้ใกล้ตัวเขา
ใช่คือจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือว่าต้องไปแตะเขาส่วนคนที่แตะได้เนี่ยก็คือจะมาเป็นแทนก็ ออกปะ
กลับไปถึงนี้เลย
ยิ้มก็ไม่ได้นะถ้าเกิดเห็นว่ายิ้มอะไรเงี้ยเห็นว่ากับเปลี่ยนหน้าอะไรเงี้ยทุกอย่างที่เป็นการเคลื่อนไหวได้หมด
พี่โหไม่ไปไหนเลย
ซาร่าใช่แล้วใครรู้เรียกชื่อเราขึ้นมาเราแปะนี่ปุ๊บนี่เสียแต้มเลยทั้งที่ตัวเองเป็นแมวอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีแท็กติกในการที่จะช่วยเพื่อนหรือว่าในการที่จะเอาหนีได้อะไรเงี้ย
แต่สองครั้งแล้วเท่านั้น
พี่ก็
โดนน้องมิ้น ช่วยเอาก็เป็นต่อสิ
อ้าว
เสียแต้ม
เอา
ชื่อแล้ว
เรียกชื่อมาเลย
พี่ตุ้ยเป็นแล้วไป
และกิจกรรมสุดท้ายคือให้น้องๆนักล่าฝันแสดงอารมณ์ตามเรื่อง เทคนิคการแสดงจนความรู้เต็มเอียดถึงเวลาเบรกทานอาหารมื้อเที่ยงกันแล้วนะครับเจ็ดนักล่าฝันเลยมาเมาส์กันถึงเรื่องของหนังซะเลยครับ
ตัวเวรกรรมมันก็จะแต่งตัวแบบเป็นตัวชุดกีฬาแล้วเป็นสีต่างๆสมมติต้าเป็นเวรกรรมของตุ้ยอย่างเงี้ยต้าก็จะแต่งชุดกีฬาเป็นชุดรูดซิปกางเกงวอร์ม
สีม่วง
สีแดงสีไหนสักสีหนึ่งไปเลยแล้วต้าก็จะคอยติดตามตุ้ยทุกวันอ่ะคือเช้ามาตื่นเช้ามาปุ๊บวันนี้คุณรับเวรกรรมยังครับอะไรเงี้ยผมก็หวดทั้งต่อยทั้งเตะอะไรเงี้ยต้าก็จะต่อยตุ้ยอะไรเงี้ยแล้วพอถ้าเป็นคนอื่นเป็นมันสมมติก็เป็นเวรกรรมอะไร ซาร่าก็แต่งชุดเวรกรรมมาก็มาเป็นเวรกรรมให้ซาร่า ก็จะจัดวันละดอกสองดอกเตะต่อยวิ่งไล่ถีบอะไรเงี้ย จริงๆเป็นอย่างนั้นจริง
พี่ก้าว
หนังเหมือนว่าเขาพยายามสื่อให้เห็นชัดๆอะว่าแบบว่า เนี่ยเจ้ากรรมอะไอ้ที่กระโดดถีบอะไรเงี้ยมันมีจริง
ที่จะวัดว่ามีไข้ก่อนที่จะมีไอ้ตัวประหลอดมาอมเนี่ย เรารู้ได้ไง
ขั้นเนื้อขั้นตัว
รู้สึกไม่สบาย
ตัวเราเองหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือ
คนอื่น
คนอื่นมาวัดเรา แต่เครียดนี่มันมี เทอร์โมมิเตอร์ไปใส่ปากไหม
ไม่มี
ไม่มี
หนุ่มตุ้ยกลายเป็นอาจารย์จำเป็นไปซะแล้ว โดยมีลูกศิษย์อย่างนายโด่งครับ
เอ้ย เอ้ยให้มันมีเสียงออกมาเลยไม่ใช่แบบ
ใจ เอ้ยใจ
ใจเอ้ย
ใจ
นิดเดียวเนี่ย
ใจ
ใจขึ้นไปที่สุด
ใจ
เอ้ยใจไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านพร พี่อยากไปนอนที่บ้านของพร ทุกทุกคืนทุกคืนใช่ป่ะ แม้นได้กอดเนื้ออุ่น ถ้ามีบุญได้แอม จะหอมทำไมต้องวงอ่ะ จะหอมสองแก้ม ทุกคืน
ทุกคืนทุกคืน
ทุกคืนทุกคืนลากลากทั้งนั้นเลยโด่งลากสองเสียงลาก
พี่จะปลนนิบัติยอมเป็นทาสรักเจ้า
ทุกคำทุกเช้าจะช่วยหุงข้าว
ผ่าฟืน
ร้องดีตุ้ย